สวัสดีเจ้าพบกับช่องครัวคุณนกเอี้ยงอีกแล้วนี่เอี้ยงปลามาแอลแถวแถวกาดหลวงเลย
เชียงใหม่เนาะ
จังหวัดเจียงใหม่เจ้าปลามากินร้านอาหารที่เลาะไปมีหลายร้านเจ้าเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปร้านไหนเนาะ
ครับ
แต่ขอเตียวไปชมวิววันนี้กันเตอะงามงาม
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย งามมากโอ้โห สถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่ ยุคโควิดก็จะโล่งๆหน่อย
งามขนาดนี้
<laughs> ครับ
กินเราจะมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้เนาะ
ครับ โอ้โห
ว้าว มาเคยมาแล้วเนี่ย
นี่คือ แม่น้ำปิงใช่ไหมครับ
แม่นตั้งหน้านี่จะเป็นตลาดผลไม้กาดหลวงยามแลงก็จะมีของขายเยอะแยะเลยเจ้า
ครับ
วิวงามขนาดเลย ว้าวนี่ไง ใครมาเจียงใหม่แวะมาล่อกินล่อแอลได้เนอะ
อากาศดีมาก ครับ
วิวสวยมาก นี่ งามงาม เดี๋ยวไปหากินกัน วันนี้มากันน้องสาวนะเจ้าไปดูตรงลุ่มเนาะ
ครับ
หัวแขกว่าสะพานแห่งความรัก สะพานไม้แห่งนี้เป็นสะพานเก่าแก่แห่งแรกของเมืองเจียงใหม่
ครับ
หัวแขก
โอ้โหอยู่เชียงใหม่ตั้งนาน
มันเคยมา
โซนนี้ไม่ได้มาแล้วนะครับ
มันนอกนะ
ก็มาดูร้านที่ครูเองจะแนะนำแล้วกันเนาะจะมีร้านอะไรบ้างเอ่ย
น้องสาวแนะนำวันนี้ปาน้องดาวมากินข้าว
ครับ โอ้บรรยากาศดีมากติดแม่น้ำปิงเลยนะครับข้างหน้านู่นก็เป็นกาดหลวงนะ
ติดเลยค่ะ แต่บอกเคยมานะเนี่ย
กาดหลวงหรือว่ากาดวโรรสนั่นเองครับ เป็นตลาดขึ้นชื่อในเชียงใหม่
ใช่แล้ว ต้นมะรุมอ่ะ อันนี้ร้านแรก สุด
สุขราชเฮาส์
พูดเลย
เดินไปเรื่อยเนาะ
เดินไปเรื่อย
ครับ
ๆร้าน ป้าล่าหิมปิงอ่ะ
ตรงนี้เป็นร้านปลาล่าหิมปิง โอ้หลายร้านต่อเลยนะครับ
ไม่มา
โอ้โหนี่น้องสาวคือเป็นคนแนะนำเรามาแล้วเนี่ย
แอน
ครับ
ร้านสุดท้ายหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ขายอาหารอยู่นะ
ส่วนใหญ่จะยังไม่เปิดเนาะ
ค่ะอันนี้ร้านหัวแขก หัวแขกก็ดังเหมือนกันนะไปเยี่ยมเลย
หัวแขกครับเนี่ย
ช่วง
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ที่บรรยากาศมันมีโลกเข้ามาก็จะนั่งบาร์จิบ เย็นๆไป ถึงแล้วท่าน้ำต้นกุ่ม ร้านนี้น้องสาวแนะนำเจ้า
ท่าน้ำต้นกุ่มอ๋อจัดไปครับนะ
ท่าน้ำต้นกุ่ม ฮ้อนก่อนฮ้อนก่อนนี่น้องสาวแนะนำสวัสดีเจ้าน้องดาว
สวัสดีเจ้าสวัสดีครับอ่ะพากันมากินนะเป็นญาติๆกันนะครับ
สวัสดีค่ะ บอกเคยมาแล้วเนี่ยเกิดเป็นคนเจียงใหม่
ครับ อันนี้คือเรามาเจ้าแรกเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
อร่อยทุกอย่าง เจ้าแรกเลยอร่อยอร่อยทุกอย่าง
ครับ ได้
สั่งทุกอย่างเลย
ครับ มาแล้วสั่งอาหารก่อน
จ้า
คุณเองก็จะพามาเลาะกินเลาะเที่ยวนะช่วงนี้นะ
แม่น
งดจากการเข้าทำอาหารก่อนใช่ไหม
แม่นพักก่อน
ครับ
โอ้โห เมนูหลักสิบเจ้า69 99 89หมอแปง
ครับ
เราเขียนแล้วมันหัวสั่งอย่างหิวข้าวขนาดเลยนี้
เดี๋ยวมาดูหน้าตาของสาวๆสั่งกันนะครับว่าจะสั่งเมนูอะไรบ้าง
เจ้า บรรยากาศดีดี
ท่าน้ำต้นกุ่มเนี่ย
เมื่อกี้เรามาทางขัวแขกเราไปทริปเนาะจะโล่งหน่อยแต่ทางเนี้ยลึกลับจริง
ครับ
เป็นอีกรูนึงอีกช่องหนึ่งที่เดินเข้ามาได้นะเจ้า
อ๋อ ครับ โอ้โห
ถ้ามอเตอร์ไซค์มาจอดง่ายมากเลยนี่
อันนี้ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ครับซอยแคบๆตรงนี้เลย โอ้ซอยลึกลับเลยเนี่ย
จริง
ครับ
อะไรจริงดูดอก
ช่วงรออาหารนะก็มาดูซอยต่างๆ
เจ้า
เมื่อกี้เก็บรายละเอียดมาพอสมควรเนาะครับ
สวยงามมากเราไปรออาหารเนาะ
ครับไปเลย
ว่าเรามา น้องบอกว่าอร่อยทุกอย่าง สั่งอย่างบะทูแล้วเจ้าเดี๋ยวดูปริมาณกันเนาะถ้ามันได้น้อยก็สั่งเพิ่ม
ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองชิมอาหารด้วยเนาะครับ
เอาไปทีบมาพักยก
ครับ
เสียดายเนาะน้ำชามีฟองบักขาย
ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับเนาะก็กินอาหารกันไปก่อนนะครับนะครับแล้วก็หักห้ามใจบรรยากาศดีเหลือเกิน
จบไป เจ้า แมนเพิ่มเพียมว่าลองพอกับหมอ
มาแล้วโอ้โห
จะบอกแล้วนะ
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้มาม่าค่ะ
มาม่าขี้เมา
มาม่าผัดขี้เมาแล้วก็ข้าวผัดโอ้ได้เยอะนะเนี่ย
มาม่าขี้เมา
จานใหญ่มาก
โอ้โหราคาหลักสิบ จานใหญ่ใช้ได้เลย
แมน ดาวานี่เด็ดว่ะ
ครับถ้าไม่ได้น้องดาวกับคุณเอ็มพามานี่ไม่รู้จักกันเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวรออาหารให้ครบก่อนเนาะหรือว่าจะชิมเลยครับ
ไม่รู้จักนะร้านนี้ เดี๋ยวรอกินไปเลย
อ่ะชิมเลยชิมเลยชิมเลย
หิว
คุณเองหิวละ
มาม่าล้วน
อ่ะครูเอี้ยงน้องดาวนะครับ
มาดูแกงส้มปะทุ น้ำเข้มข้นขนาดเลย
ครับเข้มข้นนะเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
น่าจะแซ่บมาก แซ่บหรือแสบ
ให้เกียรติสาวๆมาชิมให้เพื่อนรับชมครับ
แซ่บแล้วกัน
เป็นไงครับ
ครบรส ดูหน้ามันเข้มข้นเลย
ครับเข้มข้นมากเลยเนาะ
ลำขนาดเลยแกงส้มอ่ะ
ครับ
ๆเหรอ
เหมาะ
น้ำลายไหลเนาะข้าวผัดก็น่ากินครับ
กินสีล้ำอ่ะ
คุณยังชิมข้าวผัดหน่อย
ดาวว่าเด็ด
ครับ
อร่อยอร่อย
เก่งมาก
ผัดเด็ก
เหมือนข้าวผัดบ้านเราสมัยก่อนสมัยอ่อนอ่ะ
อืมครับ
อืม อืม รสชาติกลมกล่อมมาก
ครับ
ชอบแกงส้มนี่เหมาะ
อ่ะ
มาเผ็ดเลยเฮ้ยเหมือนจะเผ็ดแต่พอดี
ครับ
ชิมผัดขี้เมาก่อนคุณเบียร์
อืม ดูมาม่าผัดขี้เมา
ครับ
พี่เบียร์กินน้ำลาย
อือหือ
ควันควันควัน
แต่กล้อง
ว้าว
น้ำลายไหลครับหอมกินแตะจมูก
สั่งเผ็ดน้อยแล้วนะ
ครับ เบาๆเด้อระวังลวกปากเด้อ
อืม
นี่มั้งเอ่ย
ล้ำ อืม
อร่อยมากเลยนะ
ล้ำดาว
น่าจะเป็นร้านหนึ่งที่ใครมาเที่ยวเชียงใหม่มาแวะกินมาเที่ยวได้เนาะ
ราคาแบบดีอ่ะ
ครับ
รสชาติดี
ครับ
มาที่กิน
ครับ
กินเลยค่ะ
เหลื่อมอย่างหมอเขา ต้มส้มตำเห็ดเข็มทองทอด
ครับ กินกันเรื่อยๆครับ
นี่ต้องกินแกงส้มนี่เลิศ
ครับ คุณเอี้ยงพามาเพิ่มน้ำหนักครับ เห็นว่าเข้าป่าเข้าดอย น้ำหนักลด <laughs> ก็เลยพากันมาเพิ่มความอ้วนอีกแล้ว ไม่เคยมาเที่ยวนะครับก็ตามรอยครัวคุณเอี้ยงมาได้นะ
ไปที่มาข้าวผัดก่อนเปิดละ
ครับ ใช่ใช่
ผัดไปเยอะ
ข้าวลำแต่
ครับ
ๆยัง
69เองน่าจะประมาณ
69 บาทนะครับนะหลักสิบแล้วเนี่ย
69 69
ครับ
ทะเลอ่ะ99
อืม
ข้าวผัดเด็ด
อืม
เนาะ นุ่มอ่ะ
อืม
ผัดแห้งๆนุ่มๆข้าวร่วนๆใช่เลย อันเนี้ย มันน่าเชื่อว่าจะเด็ด
ครับ
ถ้าเป็นเมนูที่ทำอร่อยยากนะ
เมื่อคืนยังกินไอ้
เอาผัดมาเหรอ
มีเหลือง
ข้าวผัดตัวแล้วก็อันนี้ตัว
ครับ
เหมือนจะง่ายแต่ทำให้อร่อยยาก
อืม
รู้เลยว่าร้านนี้แบบ น่าจะเปิดมานานเนาะรสชาติดีมากครับ
นาน เนื้อล้ำ
ผัดขี้เมาทะเล
ลำเพราะว่า <laughs> มันประเภทมาเหรอ
มาเพชรเต้าใดตัวต้องจาดกันนี่เหรอ
อืม
ขอบคุณเพชรมาก
อืมแต่คืนดาวมันกิน
อืม
ล้ำนะ
อร่อยมาก
ครบรสแบบ มาเค็มมาหวานเกินไปอ่ะ
ครับ
ครบๆเลย รอเมนูต่อไปนะ เอาละ
มาแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ส้มตำค่ะ
ว้า ว ส้มตำเห็ดเข็มทองทอด
ส้มตำ เห็ดเข็มทองทอด
เจ้า
หน้าตาดูดีมากเลยครับอ่ะสาวๆเลยครับ
มามามา
มาแล้ว
เห็ดเข็มทองกรอบๆเลย
ครับ
จิ้มเห็ดก่อนแล้วกัน
ชิมเห็ดก่อน
โอ้ กรอบ เด็ด
ครับ
ลำแค่เห็ดเข็มทองทอดก็ลำแล้วอ่ะ
ครับจิ้มน้ำส้มตำหน่อยครับ
น้ำซุป ตักเลยที่
ครับ พากันมายั่วๆนะ
อุ้ยกรอบแบบกรอบเลยอะ
ครับ
อื้อหือ
กรอบๆเลยฟังเสียงฟังเสียง
ทำใจลำบาก
เป็นยังกะลำ
ครับ
เนาะเปิงดาวว่า
อย่า ว่าแต่คนดูเลยเบียร์ทิพย์ก็น้ำลายไหลนะ
ลำทุกเมนูอ่ะ
ครับ โอ้โหทำไมน้องดาวกับคุณเอ็มแนะนำมานี่ไม่รู้เลยครับ
น้ำใจนะ อืม อืม
ครับกินกันเรื่อยๆเนาะครับ
กิน
กินกันต่อครับว้าวว้าว
มันทอด ทอดเต็มหูนะกรอบดีเท่า
อืม กรอบครบปุ๊บเลยอ่ะ
อืม
ไม่อิ่มสั่งเพิ่ม
อืมได้สั่งเพิ่มนิดนึง
ครับ
หืม
ยังไงบ้าง
ที่มันกินเนี่ย
ครับ
กรอบปิดไปได้อ่ะ มือเลย เนาะกรอบทอดกรอบแตะ
กรอบๆเลยอ่ะ
อืม
มันส้มตำอร่อยมากเลยครบรสเลยอ่ะ สรุปคืออร่อยทุกอย่างนะครับ
ไม่ สี่อย่างนี่เลิศเลยอ่ะ
ครับ
มันเป็นร้านประจำละ ร้านได้นะ เนาะ บรรยากาศก็ดีดี
ต้องมากินแมลง
ครับ เย็นๆเนาะ
ใกล้ละ
ช่วงใกล้ปลดล็อกแล้วครับตอนนี้ครับ
ช่วงนี้ใกล้ละเชียงใหม่มาเจอ7
ครับใกล้ละ
วันแล้วเนาะวันนี้7เนาะ
ครับแต่คลิปนี้ปล่อยไปก็น่าจะ8 วันแล้วมั้งเนาะ
8ละ
7-8 วันนี่แหละครับ
อืม
ว้าวอันนี้อะไรครับเนี่ย
มีกรอบอะไรบ้าง
ยำสามกรอบโอ
กระเพาะปลาทอด
กระเพาะ
้
เม็ดมะม่วง
ปลาทอด
โอ
วุ้นเส้นผั
โอ
้ทอดท
ดซีอิ๊ว
้เดี๋ยวจะกำพอใหญ่แต่ใหญ่ว่า
อดทอดทอด
อ่ะพวกเอี้ยงจัดไปครับ
คุณโฮเอียงกินหมดเนอะ
กินให้หมดเนอะ
มาใจ จานใหญ่ขนาดดูหน้า
เขาอิ่มกันแล้วนั่นน่ะ
มาอิ่มเตื้อ
ครับ อ่ะคนเอี้ยงไม่อิ่มครับก็จัดไปครับ
จะเอาไปทิพย์กินโวยหรอ
ครับ
ปัดโท
จัดไปครัวเอี้ยง
วุ้นเส้นผัดซีอิ๊วนะไข่มาเพื่อตอกไว้ตัวโน่อื่นลืนเลยอะ
อ่ะ ครับ เอาเลย
อื่นลืนเลยอะ
คนอื่นอิ่มละคนเอี้ยงยังไม่อิ่มจัดไปครับ
อะไรคืออื่นหลืน
อื่นลืนคือหยัง
ต้องปรุงเลย ล้ำขนาด
แต่
ครับ
ขอจิ้มกันนะว่าต้องปรุงนี่นะ
ผัดซีอิ๊ววุ้นเส้นผัดซีอิ๊ว
ครับ
ล้ำล้ำ
ตัวบะกินเพชรอ่ะ
เนี่ยต้องใส่พริกหน่อย
<laughs>
ปรุงก็ได้อะ ล้ำเรากินแบบปรุงอ่ะ
อ่า
กระเพาะปลานะครับเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
กรอบจามกรอบยาวพวก
<laughs>
อืม
ผิวเหลืองที่
ว้าย ไปตังปุ่นเหรอ
อื
ยัง
ม
วุ้นนี่ลำเนอะ
ก่อนนะ
มันบักไก่
อร่อยเนาะ
สะพานมันผัดแล้วมันไก่เนาะ
ปรุงนี่ โคนี่ถือว่าไก่อยู่นะเออื่น
อืม
บะแจ้บะแจ้มันจะแจ๊ะแจ๊ะมัน
ดุนนะ นี่นะ
อันนี้มันแห้งอ่ะอันนี้ต้นฮื้อหนักกว่า
กินได้ทุกเมนูเลยเนี่ยเนาะ
เด็ดอันนี้บ่ครบนะจ๊ะมี 200กว่าเมนู100กว่า100เมนู 100ปลาย
ครับ คิดว่า จะมาซ้ำแน่นอนเนาะ
เบทิปนะคะเล็งละ
ครับ อืม
ปลดล็อกเมื่อไหร่
ปลดล็อกเมื่อไหร่
เตรียมตัวเลยครับ อือหือ
ปรุงแล้วให้ลามขึ้น
อร่อย นะครับน้องดาว
รอนี่ไหมกัดกับวุ้นเส้น
ใช่
วุ้นเส้นไปแล้วมาม่าไปแล้ว
เบียร์ทิพย์กับโค้กอย่างนี้คือไดโวเลยอะ
เข้าไปกินเว้ยเหรอเนาะ ปรุงว่าโอเคเจ้า
นะไปเลยกันเนาะ ครับ
เราชอบกินเส้นอยู่แล้ว
กินเรื่อยๆ ไปแล้วจ้าอิ่มขนาดไปหากาแฟกินก่อน น้องจวนไปกินกาแฟร้านฮองเฮา เดินข้ามสะพานไปเลยฝั่งนู้นนะเจ้า ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครัวคุณนกเอี้ยงเตเนอร์ คลิปนี้ก็ไปละกัดขนาดเลย สวัสดีเจ้า เดินไปดูวิว